มาถึง Q&A คำถามที่2นะครับ มีคำถามจากบางองค์กรว่า องค์กรเนี่ยมีข้อมูลของลูกค้าที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของบริษัทเยอะมากเลยนะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแชร์ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องดูได้หลายคนบัญชีก็ดูได้ การเงินก็ดูได้ การตลาดก็ดูได้ ฝ่ายผลิตก็ดูได้ Inventory ก็สามารถดูได้นะครับ แต่พอมีกฎหมาย PDPA ออกมาเนี่ยจะต้องระมัดระวังดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เชื่อว่า เป็นประเด็นที่หลายๆองค์กรก็มีข้อสงสัยกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ยมาตอบในประเด็นนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่า ประเด็นความเห็นของผมเองเนี่ยมันจะเป็นความเห็นที่ถูกต้อง 100% นะครับ มันก็คงเอาไปใช้งานได้ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคืออยากให้ลองทำดูนะครับ หรือลองปรึกษาเพิ่มเติมกับที่ปรึกษากฎหมายของท่านดูก็ได้ หรือไปปรึกษากับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้ เพื่อเอาให้ชัวร์ๆว่า เวลาเราดำเนินการเนี่ยมันก็จะไม่พลาด ตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ในความเห็นผมมาตอบกันประเด็นนี้สักนิดนึงนะครับ คงต้องแยกแยะกันให้ชัดเจนก่อนนะว่าตกลงแล้วเนี่ย เราเก็บข้อมูลอะไรของลูกค้าบ้าง ถ้าถามว่าณวันนี้ ข้อมูลที่เก็บอยู่ในฐานข้อมูลของบริษัท ข้อมูลลูกค้านะ จะต้องดำเนินการอย่างไร เนื่องจากณวันนี้กฎหมายยังไม่ประกาศใช้ พอหลังจากกฎหมายประกาศใช้ไปแล้วนะครับ ข้อมูลที่มีอยู่ณวันนี้จนถึงวันก่อนที่กฎหมายจะประกาศใช้เนี่ย ต้องไปว่ากันตามมาตรา 95 แปลว่าอย่างนี้แปลว่า ข้อมูลส่วนบุคคลใดที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของบริษัท และเป็นข้อมูลเก่า เราจะสามารถใช้ต่อไปได้ บน2เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือ เราใช้ตามวัตถุประสงค์เดิมทุกประการ แปลว่าข้อมูลส่วนบุคคลชุดใดเนี่ย เราขอ ใช้ โดยมีวัตถุประสงค์ดั้งเดิมว่ายังไงเนี่ย เราก็ยังคงใช้แบบนั้นต่อไป ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นแต่อย่างใดนะครับก็ไม่มีปัญหาครับก็ใช้ต่อไปได้ แต่ถ้าสมมติว่า เรานำไปใช้ในวัตถุประสงค์ อื่นที่แตกต่างออกไป โดยใช้ข้อมูลเก่าที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนี่แหละนะครับ ก็แปลว่าท่านต้องขอความยินยอม ของ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือต้องหาฐานอ้างอิง เรียกว่าฐานการประมวลผลข้อมูลตามกฎหมายเนี่ยมา support แล้วแหละ คราวนี้มันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าไอ้แล้วข้อมูลทั่วไปเนี่ยใช้ฐานอ้างอิงได้แล้วถ้าเป็นข้อมูลอ่อนไหวล่ะจะใช้ฐานอะไรดีจริงๆมันมีหลักที่เรียกว่า5เพื่อนะครับซึ่งได้คุยให้ฟังใน EP ก่อนหน้าแล้วอันเนี้ยก็ไม่ต้องไปขอความยินยอมถ้าท่านเก็บข้อมูลอ่อนไหวหรือว่า sensitive data ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นลูกค้าไว้ในระบบฐานข้อมูลของท่านนะฮะอันนี้ก็แนะนำให้ไปดูประกอบสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะไม่ลงรายละเอียดไปพูดไว้แค่จะบอกเป็นหลักการเป็นแนวทางว่า ท่านต้องแยกแยะข้อมูลก่อน ว่าตกลงเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรของลูกค้าไว้บ้างมีข้อมูลทั่วไปเรื่องอะไรบ้างข้อมูลอ่อนไหว อยู่ตรงใดบ้างเพราะเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการอ้างฐานประมวลผลข้อมูลที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาหลังจากที่กฎหมายบังคับใช้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดนะก็ตั้งแต่วันที่1มิถุนายน2564เป็นต้นไปเนี่ย อันนี้ต้องถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ละ พอเป็นข้อมูลใหม่แน่นอนครับก็ต้องกลับไปดูเหมือนเดิมตกลงแล้วว่า มันเป็นข้อมูลทั่วไปหรือข้อมูลที่อ่อนไหวคราวนี้ต้องเข้มงวดแล้วครับ ถึงแม้จะเป็นของเก่าเนี่ย ถ้าข้อมูลใดซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ โดยเฉพาะ sensitive data ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้เช่น เราดูข้อมูลของลูกค้า เราเคยให้บริการลูกค้าในลักษณะที่เราเลี้ยงรับรองหรือจัดอาหารให้กับลูกค้าซึ่งเราจะต้องถาม ศาสนาที่นับถือของเขาถ้าเราดูแล้วว่าเขานับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมแน่นอนนะครับ เราก็จะจัดอาหารที่เป็นมุสลิมให้อย่างเงี้ย ในคราวต่อไปที่เราจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data นะครับอย่าลืมว่าการนับถือศาสนาความคิดเห็นทางการเมืองยกตัวอย่างแบบเนี้ยมันเป็น sensitive data ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งท่านจะต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลยกเว้นแต่อ้างเหตุ5เพื่อได้ซึ่งในกรณีนี้คงอ้าง5เพื่อยากลำบากนะครับตามตัวอย่างที่ยกให้ดูนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องเก็บก็ไม่ต้องเก็บถ้าท่านเคยเก็บไว้ท่านก็ลบเลยโดยสำคัญคือท่านต้องแจ้งเขาถ้าเป็น ลูกค้าเก่าของเราเป็นข้อมูลเก่าที่เราเก็บไว้ก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้เนี่ยนะครับแล้วก็แจ้งให้เขาทราบว่าเราจะใช้ในวัตถุประสงค์เดิมนี่แหละแล้วเราลบข้อมูลอะไรเขาออกไปเนื่องจากมันเป็น sensitive data อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและต้องจดจำให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล ที่เราได้รับก่อน วันที่ประกาศใช้กฎหมายประกาศใช้นะหรือหลังจากที่กฎหมายประกาศใช้เนี่ย สิ่งที่ต้องแยกแยะกันให้ชัดเจนก็คือ อะไรเป็นข้อมูลทั่วไปอะไรเป็นข้อมูลอ่อนไหวและหลักการก็คือถ้าไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลอ่อนไหวก็ไม่ต้องเก็บก็เก็บเฉพาะข้อมูลทั่วไปและเก็บข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้งานจริงๆนะครับ ถัดไป สิ่งที่ต้องทำคือท่านต้องไปไล่ดู Data Flow ของท่าน การไหลของข้อมูลของท่านนะครับ ที่อยู่ในองค์กรที่เป็นข้อมูลลูกค้าเนี่ย มันไหลจากไหนไปไหนบ้าง มันไหลไปในหน่วยงานที่มันไม่ควรไหลไหม เพราะสมัยก่อนเนี่ยเป็นไปได้เวลาที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็จะเก็บเผื่อๆไว้อะ แล้วก็แชร์ข้อมูลให้กับ Inventory ซึ่งจริงๆ Inventory เขาไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับ เพราะเขา ไม่จำเป็นต้องดึงข้อมูลตรงส่วนนี้ของลูกค้ามาดูเขารับคำสั่งจาก ฝ่ายวางแผนการผลิต อันนี้ก็จบเลย หรือรับคำสั่งจากหน่วยงานโดยตรงเลยแบบเนี้ย กระบวนการในการทำงาน หรือว่า process ของเขาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากมันไม่มีใครมาบอกว่าถ้าไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะไอ้ข้อมูลนั้นน่ะ เขาก็ยังคงเก็บไว้แบบนั้นแหละ ก็เป็นไฟล์ เยอะแยะมากมายที่อยู่ในระบบของแผนก Inventory อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น ท่านต้องไล่ดูให้ได้ว่าตกลงแล้วข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านี่อยู่ที่ใดบ้าง มันจำเป็นต้องอยู่ไหม ถ้าไม่จำเป็นต้องอยู่เนี่ยก็จัดการลบ แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อท่านบริหารจัดการเรียบร้อยเนี่ย ท่านจะต้องแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ และอย่าลืมนะ ท่านต้องแจ้งด้วยว่ามาตรการปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ถัดไปฮะ เมื่อรู้แล้วว่ามีข้อมูลอะไร เป็นข้อมูลทั่วไปอะไรเป็นข้อมูลอ่อนไหวจำได้ไหมครับว่า สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านต้องหาฐานการประมวลผลข้อมูลมากำกับไว้กับทุกข้อมูลที่มี เช่น ข้อมูลของลูกค้า มีอยู่ที่แผนกจัดซื้อ ซึ่ง ไม่ใช่ข้อมูลของ Vendor Supplier นะฮะ แต่แผนกขายเคยส่งข้อมูลลูกค้ามาให้ดู ตั้งแต่สมัยเมื่อ 2 ปี 3 ปีก่อนหน้า และปัจจุบันก็ยังส่งอยู่ โดยที่เคยปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติกันมาแบบนั้นนะครับ ถึงที จะต้องมาจำได้ไหมครับว่าต้องมารีวิวกันก่อน ว่าตกลงจำเป็นต้องใช้ไหมสมมติว่าจำเป็นต้องใช้กันแล้วกัน แล้วมันมีฐานการประมวลผลข้อมูลอะไรที่มาอ้างอิง การดำเนินงานของแผนกจัดซื้อกับข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า อ่ะโอ้โห จำเป็นต้องดูข้อมูลของลูกค้าไหมอ่ะ ถ้าจะสั่งซื้อก็ดูเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของ Vendor Supplier เท่านั้นอ่ะถ้าไม่จำเป็นต้องดู ท่านก็ไม่ต้องใช้ ไปปรับแก้ กระบวนการทำงานหรือ Work Instruction ใหม่เลย ไปตกลงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเลย ว่าต่อไปไม่ต้องส่งข้อมูลแบบนี้มาให้แล้ว เราจะไม่ต้องไปหาฐานประมวลผลข้อมูลเนี่ยมาอ้างอิงไว้นะครับ ประเด็นที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ เมื่อท่านสำรวจดูแล้ว ว่าตกลงแล้วข้อมูลใดไม่จำเป็นต้องเก็บ ข้อมูลใดไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปเนี่ย ท่านก็ไปปรับแก้ ในกระบวนการในวิธีการปฏิบัติงานของท่านหรือ work instruction ของท่านซะให้เรียบร้อย ไปคุย ไปตกลง ไปแจ้งกับหน่วยงานที่เขาเคยส่งข้อมูลมาให้ท่าน ว่าต่อไปก็ไม่ต้องส่งแล้วมาให้เรียบร้อยนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องไปปรับไปทบทวนกระบวนการปฏิบัติงานของท่านดูให้เห็นชัด แต่แน่ละหลายๆองค์กรเนี่ย รู้นะว่าจะต้องปฏิบัติอะไรแต่ work in ไม่เคยเขียนเงี้ยไม่เคยเขียนขั้นตอนไม่เคยเขียนวิธีปฏิบัติงานไว้เลยนะครับเห็นทีจะต้องมาเขียนให้ชัดเจนแล้วครับว่า เราใช้ข้อมูลอะไรบ้าง เราจะได้มาทบทวนนะครับดังนั้น ในแนวทางหรือว่าขั้นตอนของการให้บริการเวลาที่เราไปเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านเนี่ยนะครับ เราจะให้ท่าน ไปทำในตอนท้ายที่สุดเลยก็คือไปทบทวนกระบวนการปฏิบัติงานนะครับซึ่งเราพบแล้วแหละว่า ตอนที่ทำ Data Flow เนี่ย เราจะมาร์กไว้ว่าอันเนี้ยควรต้องทำอะไรหรือไม่เพิ่มเติมเพราะว่า มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะครับแล้วก็ take note มาเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงกระบวนการมาปรับปรุงขั้นตอนในการปฏิบัติงานต่อไปนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตตอบในเบื้องต้นแบบนี้ก็แล้วกัน ที่จะพูดซ้ำไปซ้ำมาเพื่อเจตนาให้ท่าน จำให้ได้ว่าแนวทางมันควรจะต้องเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วเวลาไปปฏิบัติงานจะได้ไม่เกิดปัญหาผิดกฎหมาย PDPA ครับ